ราชันทะลวงฟ้า ตอนที่สองร้อยสี่สิบเจ็ด ลู่ฝานแซงทำเป็นนิ่งแล้วเอ่ยขึ้น จู่ๆหัวตันซูหัวเราะแล้วพูดว่าคุณชายลู่ฝานอาจยังไม่ทราบร้านยาตันหัวที่นายไปเมื่อกี้คือธุรกิจของตระกูลหัวเรื่องที่เจ้าของร้านจะแลกยาเทวดากับนายอีกสามวัน แค่นายขยับฉันก็รู้แล้ว แม้ฉันไม่ค่อยชอบเจ้าของร้านอ้วนเท่าไหร่นัก แต่ฉันต้องยอมรับว่าเขาเข้าใจเรื่องสมุนไพรมากกว่าผู้ฝึกชี่ทั่วไป เขาบอกว่านายมีสมุนไพรที่พลังน่ากลัว แต่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนงั้นคงต้องเอามาจากแดนไกลแน่ๆฉันนึกออกเลยว่าสถานที่กำเนิดสมุนไพรวิเศษแบบนี้ต้องเป็นหุบเขามรณะหรือไม่ก็ชายแดนภูเขา นายมาจากที่ไหนล่ะ ลู่ฝานกับหลิงเหยามองหน้ากันทั้งสองแอบถอนหายใจ ลู่ฝานครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วพูดว่าขอโทษด้วยไม่ใช่ทั้งนั้นฉันไม่เข้าใจว่าหุบเขามรณะหรือชายแดนภูเขาที่นายพูดถึงคืออะไร เรามาจากสถานที่ที่เต็มไปด้วยแมลงพิษและควันพิษไม่เห็นเดือนเห็นตะวันใช้ค่ายกลเคลื่อนฟ้าที่ถูกทิ้งร้างมายังสถานที่รกร้างว่างเปล่าไกลออกมาเป็นหมื่นลี้ หัวตันซูพยักหน้ายิ้มควันพิษแมลงพิษเหรอต้องใช่หุบเขามรณะแน่นอนค่ายกลเคลื่อนฟ้าที่ถูกทิ้งร้างนั้นเหรอ นายคงเจอจุดวาปมิตรที่ผู้แข็งแกร่งทิ้งไว้แน่ๆคุณชายลู่ฝานเติบโตในหุบเขามรณะเหรอ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าลู่ฝานแน่นอนว่าการโกหกคือการทำให้อีกฝ่ายคิดว่าเดาได้ถูกต้องนั่นคือวิธีการโกหกที่ดีที่สุด ลู่ฝานพูดว่าตั้งแต่จำความได้ก็อยู่ที่นั่นแล้ว เธอก็เหมือนกัน หัวตันซูสีหน้าประหลาดเขาพึมพำว่าคิดไม่ถึงว่ายังมีคนอยู่ในหุบเขามรณะได้เป็นสิบยี่สิบปีเหลือเชื่ออาจารย์นายต้องเป็นผู้แข็งแกร่งชั้นยอดแน่ๆลู่ฝานอมยิ้มไม่พูดอะไร หัวตันซูยิ้มแล้วพูดว่าฉันพลั้งปากพูดไปหน่อยคุณชายลู่ฝานไม่ต้องสนใจต่อไปฉันจะไม่ถามเรื่องอาจารย์นายอีก แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งผู้อาวุโสมาเยี่ยมนาย นายต้องช่วยแนะนำฉันนะ ฉันเป็นคนที่นับถือผู้อาวุโสยอดฝีมือเป็นที่สุด ลู่ฝานพยักหน้าผู้อาวุโสหัวถ่อมตัวเกินไปแล้ว ในสายตาฉันผู้อาวุโสหัวคือผู้อาวุโสยอดฝีมือ หัวตันซูหัวเราะร่าคุณชายลู่ฝานได้ยินคำพูดนายแล้วรู้สึกสบายใจจริงๆอาหารล่ะ ทำไมยังไม่มาเสิร์ฟอีก หัวตันซูใช้นิ้วเคาะโต๊ะอย่างแรงเสียงน้องตะโกนอยู่ด้านนอกอาหารมาแล้ว ประตูเปิดออกทันทีอาหารจานร้อนหลากหลายชนิด เยอะเป็น สามสิบสี่สิบ อย่าง จานอาหารลอยกลางอากาศลู่ฝานมองอย่างละเอียดแล้วพบว่าจานพวกนี้มีตราประทับสายลมแห่งห้าธาตุ ประเทศตันเซิงมีวิชาของผู้ฝึกชี่ทั่วทุกที่จริงๆดูเหมือนในประเทศตันเซิงตราประทับและค่ายกลใช้กันอย่างแพร่หลายในหมู่ผู้คนแล้ว ลู่ฝานจินตนาการได้เลยว่าประชาชนที่ใช้ชีวิตในประเทศตันเซิงต้องสะดวกสบายมากแน่ๆเชิญ หัวตันซูพูดกับลู่ฝานด้วยรอยยิ้ม ลู่ฝานกับหลิงเหยาก็ไม่เกรงใจเริ่มกินอย่างอร็ดอร่อย เดิมทีหัวตันซูยังไม่ค่อยเชื่อเรื่องที่สองคนนี้มาจากหุบเขามรณะแต่เมื่อเห็นท่าทางการกินของสองคนนี้หัวตันซูเชื่อขึ้นมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ท่าทางการกินหยาบโลนมากเหมือนทั้งสองคนไม่เคยเรียนมารยาทมาก่อน ในประเทศตันเซิงถึงเป็นนักบูที่ต่ำต้อยที่สุดก็ยังรู้จักคำว่าสุภาพ แต่สองคนนี้เหมือนไม่เคยกินอะไรมาก่อน แน่นอนว่าหัวตันซูไม่รู้ว่าลู่ฝานกับหลิงเหยามาจากประเทศที่เต็มไปด้วยนักบู พวกนักบูที่ตรงไปตรงมาดิบเถื่อนตอนกินข้าวพวกเขาไม่ค่อยมีพิธีรีตองอะไรมากมายถึงอยู่ในงานเลี้ยงระดับประเทศ ก็ยังกินแบบดุดันเหมือนเดิม โดยเฉพาะลู่ฝานยังมาจากคณะหนึ่งเดียวของสถาบันสอนวิชาบูด้วย ตอนอยู่ที่คณะหนึ่งเดียวการกินช้าคือโศกนาฏกรรม เรียกได้ว่ามาลายหายไปเหมือนพายุหอบไปกินเหมือนคนตะกละ หัวตันซูยังไม่ได้กินสักคำลู่ฝานกับหลิงเหยากวาดอาหารไปเกือบครึ่งแล้ว ตอนนี้ลู่ฝานปล่อยเจ้าดำออกมาด้วยรสชาติอาหารบนโต๊ะนี้ไม่เลวจนน่าแปลกใจ แม้ทำจากสมุนไพรทั้งหมดแต่อย่างน้อยมันไม่ได้ขมทั้งหมด เจ้าดำก็กินอย่างอร็ดอร่อยไม่นานอาหารเต็มโต๊ะโดนกวาดจนเกลี้ยง หัวตันซูดูอยู่ข้างๆใบหน้าเหยเกเล็กน้อย เขาสงสัยว่าลู่ฝานคือสัตว์อสูรที่เอาหนังคนมาคลุมไว้หรือเปล่า ลู่ฝานเช็ดปากเขาไม่สนใจว่าหัวตันซูจะกินหรือเปล่าแค่หัวตันซูไม่ลืมจ่ายเงินก็พอแล้ว หัวตันซูยกยิ้มมุมปากแล้วพูดว่าคุณชายลู่ฝานรสชาติไม่เลวใช่ไหม ลู่ฝานยิ้มบางๆแล้วพูดว่าก็โอเคนะขอบคุณผู้อาวุโสหัวที่เลี้ยง หัวตันซูโบกมือไปมาแล้วพูดว่าเรื่องเล็กน้อยน่าได้เลี้ยงข้าวคุณชายลู่ฝานมื้อหนึ่งถือเป็นเกียรติของฉันแล้วคุณชายลู่ฝานไม่ต้องเรียกฉันว่าผู้อาวุโสหัวแล้ว ฉันมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าภายในตระกูลหัว นายเรียกฉันว่าหัวหน้าหัวเหมือนคนอื่นก็พอแล้วคุณชายลู่ฝานฉันขอพูดตามตรงเลยแล้วกันฉันอยากให้นายมาเป็นลูกน้องช่วยงานฉันไม่รู้ว่านายคิดเห็นอย่างไร ลู่ฝานเลิกคิ้วขึ้นแล้วพูดว่าฉันเหรอไปทำงานที่ตระกูลหัวเหรอ หัวตันซูพยักหน้าพูดว่าใช่ฉันรับประกันไม่ได้ว่าในตระกูลหัวนายจะมีตำแหน่งสูงขนาดไหน เพราะนายไม่ได้แซ่หัว แต่ถ้านายเป็นลูกน้องฉัน ฉันรับประกันว่าอย่างน้อยนายต้องได้เป็นผู้ดูแล และได้ป้ายคำสั่งตระกูลหัวด้วยเพลิดเพลินกับความสะดวกสบายทุกอย่างของประเทศตันเซิงคุณชายลู่ฝานเชื่อฉันเถอะไม่รู้มีคนตั้งเท่าไรในประเทศตันเซิงพยายามแทบเป็นแทบตายเพื่อเข้าตระกูลหัวมาเป็นคนเฝ้าประตู หลิงเหยาที่อยู่ข้างๆก้มหน้าลงเธอพยายามกลั้นไม่ให้ตัวเองขำออกมา ลู่ฝานพูดด้วยสีหน้าประหลาดผู้อาวุโสหัวไม่สีหัวหน้าหัวฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้เป็นผู้ดูแลของตระกูลหัว เอางี้แล้วกัน ขอเวลาฉันคิดสักสองสามวันได้ไหม หัวตันซูพูดด้วยรอยยิ้มไม่มีปัญหาเลยเอางี้แล้วกัน ฉันรู้ว่าอีกสามวันคุณชายลู่ฝานจะมาซื้อขายกับเจ้าของร้านยาตันหัว คุณชายลู่ฝานค่อยให้คำตอบฉันตอนนั้นเป็นไง ลู่ฝานแซงทำเป็นคิดแล้วพูดว่าได้อีกสามวันเจอกันนะหัวหน้าหัว หัวตันซูรอยยิ้มเต็มใบหน้ายกแก้วเหล้าขึ้นแล้วพูดว่าฉันจะรอนะคุณชายลู่ฝานมองดูทั้งประเทศตันเซิงคนแบบคุณชายลู่ฝานมีน้อยมาก ฉันสามารถมอบสวัสดิการที่ดีที่สุดให้นายได้ทำให้นายขึ้นสู่ตำแหน่งสูงได้โดยไม่เปลืองแรงในอนาคตเชื่อฉันและเชื่อปูมหลังของตระกูลหัว หัวตันซูดื่มรวดเดียวจนหมดแก้วจากนั้นวางแก้วเหล้าลงแล้วเดินออกไป ลู่ฝานกับหลิงเหยานั่งอยู่ตรงนั้นไม่มีท่าทีว่าจะไปส่งเขา มองด้านหลังหัวตันซูจนลับสายตาในที่สุดหลิงเหยาหัวเราะพรืดออกมา ลู่ฝานคิดไม่ถึงว่าเขาจะชวนเราเข้าตระกูลหัว นี่เรียกว่าชักศึกเข้าบ้านหรือเปล่า ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่ายังไม่แน่ใจเลยว่าใครเป็นไส้ศึกพูดตามตรงฉันแอบหวั่นไหวกับข้อเสนอของเขาเราเพิ่งมาเยือนครั้งแรกไม่รู้อะไรสักอย่าง ถ้าสามารถเข้าไปอยู่ในตระกูลใหญ่ได้ทำอะไรก็ค่อนข้างสะดวก และหาของที่เราต้องการง่ายขึ้นด้วย หลิงเหยาขมวดคิ้วพูดว่าแต่นั่นคือตระกูลหัวนะลู่ฝานเราฆ่าคนของพวกเขา อีกทั้งยังเอาตัวคุณชายสามของพวกเขามา สิ่งสำคัญที่สุดคือมีคนตระกูลหัวเคยเห็นหน้าเราถ้าเราเข้าไปในตระกูลหัวก็จะโดนเผยความลับทันที ลู่ฝานพยักหน้าพูดว่าใช่นี่คือเรื่องที่ฉันกำลังกังวลช่างเถอะสอบสวนคุณชายสามนั่นก่อนแล้วค่อยว่ากันไม่แน่เขาคนเดียวอาจให้ข้อมูลเราได้ทั้งหมดก็ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็ไม่ต้องยืมแรงของตระกูลอื่นแล้ว ทั้งสองพูดพลางลุกขึ้นเปิดประตูเตรียมเดินออกไป แต่ขณะนั้นน้องด้านนอกขวางทางพวกเขาไว้แล้วพูดว่าลูกค้าทั้งสองท่านทานเสร็จแล้วใช่ไหมเชิญทางนี้ นายท่านคนเมื่อกี้จองห้องให้ทั้งสองท่านเรียบร้อยแล้วเป็นห้องที่สบายและดีที่สุดเชิญทางนี้ ลู่ฝานขมวดคิ้วจองเรียบร้อยแล้วเหรอ ลู่ฝานหันมามองหลิงเหยา หลิงเหยายิ้มแล้วพูดว่าห้องฟรีก็พักสิ ลู่ฝานพยักหน้าน้องรีบพาทั้งสองคนเดินไปทางด้านหลัง เดินผ่านโถงใหญ่มาถึงสวนด้านหลังลู่ฝานแอบประหลาดใจเล็กน้อย คิดไม่ถึงว่าด้านหลังร้านเหล้าเสียงจอแจมีสถานที่สงบแบบนี้ด้วย ภูเขาเทียมลำธารศาลามีอย่างครบครัน เสียงจอแจค่อยๆไกลออกไปน้องพาลู่ฝานกับหลิงเหยาเดินเข้ามาในห้องขนาดใหญ่ห้องหนึ่ง กว้างขวางสว่างและสะอาดเรียบร้อย โออาตรการตา ตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์จนถึงพื้นภายในห้องล้วนเป็นของดีที่มีอักษรยันต์ จากที่น้องอธิบายให้ฟังแค่สะบัดมือโดยไม่ต้องใช้พลังอะไรก็สามารถควบคุมทุกอย่างในห้องได้ อักษรยันต์บางส่วนด้านในลู่ฝานเห็นแล้วถึงกับตกใจ ประณีตงดงามและใช้งานได้จริง อย่างเช่นอักษรยันต์ที่ทำให้ประตูเปิดเองอักษรยันต์ที่ทำให้โต๊ะเก้าอี้เคลื่อนย้ายไปรอบๆน้องคำนับแล้วออกไปลู่ฝานเหวี่ยงมือไปทางประตูทันใดนั้นประตูปิดเองอักษรยันต์บนประตูสว่างขึ้นถึงเอาขวานมาฟันด้านนอกก็คงไม่สามารถเปิดได้ ลู่ฝานเดินตรวจสอบดูรอบๆหลังจากแน่ใจแล้วว่าไม่มีอักษรยันต์รวมถึงค่ายกลที่น่าสงสัยลู่ฝานจึงปล่อยไอ้ก้าวออกมา ตรวจดูให้ละเอียดห้ามละเลยแม้แต่มุมเดียว ถ้ามีอะไรน่าสงสัยให้ทำลายเลย เจดีย์เสวียนเก้ามังกรขานรับเสียงดังแสงนับไม่ถ้วนกลายเป็นเส้นใยกระจายไปทั่ว ลู่ฝานกับหลิงเหยานั่งลงจากนั้นลู่ฝานพูดกับเจ้าดำที่อยู่บนไหล่ว่าดึงไอ้หมอนั่นออกมา เจ้าดำพุ่งเข้าไปในเข็มขัดแล้วกระชากหัวเยี่ยนออกมา สะบัดหางใส่หน้าหัวเยี่ยนสองสามครั้ง ใบหน้าหัวเยี่ยนบวมเป่งขึ้นมาทันที แต่ในที่สุดเขาก็ฟื้นขึ้นมาแล้ว หัวเยี่ยนเงยหน้าขึ้นเห็นหลิงเหยากับลู่ฝานนั่งอยู่ข้างหน้า หัวเยี่ยนจะร้องตะโกนหนี เจ้าดำเอาเล็บมังกรกดเขาเอาไว้ดวงตามังกรขนาดใหญ่มองจนหัวเยี่ยนสั่นไปทั้งตัว ลู่ฝานมองเขาแล้วพูดว่าถ้ากล้าร้องแม้แต่เอเดียวจะตัดแขนหนึ่งข้างถ้าร้องสองครั้งตัดทั้งแขนทั้งขา ถ้าร้องสามครั้งนายต้องตาย หัวเยี่ยนก้มหน้าลงพูดอย่างจำใจว่านายว่ามาสิ ฉันไม่เอะอะโวยวายหรอก ลู่ฝานพูดว่าดีมากตั้งแต่นี้ถ้าฉันถาม นายต้องตอบห้ามพูดไร้สาระห้ามโกหกไม่งั้นฉันจะทำให้นายตายเสียยังดีกว่ามีชีวิตอยู่ หัวเยี่ยนพูดอย่างหดหู่ว่าได้ ลู่ฝานพูดว่าดีมากงั้นคำถามแรก นายรู้จักต้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซ่อมแซมสวรรค์ไหม หัวเยี่ยนเงยหน้าด้วยความตกใจมองลู่ฝานแล้วพูดว่าต้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซ่อมแซมสวรรค์เหรอ นายถามเรื่องนี้ทำไม ลู่ฝานตบหน้าหัวเยี่ยนกลางอากาศพลังฝ่ามืออันแข็งแกร่งตบจนหัวเยี่ยนฟันหลุดสองซี่เลือดสาดกระจายหัวเยี่ยนทรุดลงบนพื้นทันที ลู่ฝานพูดว่านายนี่ปัญหาเยอะจริงๆฉันบอกแล้วว่าฉันถามแล้วนายตอบ ถ้าพูดไร้สาระอีกนายก็ไม่ต้องตอบแล้วตายตายไปซะ หัวเยี่ยนร้องไห้ออกมาทั้งชีวิตนี้เขายังไม่เคยเจอความอับอายขนาดนี้เลย จู่ๆหัวเยี่ยนตะโกนเสียงดังแทบขาดใจ นายฆ่าฉันเถอะ ไอ้เวรสมควรตายนักบูขยะมีปัญญาก็ฆ่าฉันสิ ฉันคือคุณชายสามของตระกูลหัว ถ้านายฆ่าฉันทั้งครอบครัวนายต้องตายตามฉันไปด้วย นายกล้าไหมล่ะไอ้เวร หัวเยี่ยนดวงตาแดงก่ำแสงพลังชี่สว่างขึ้นบนตัว ลู่ฝานมองเขาอย่างเฉยเมยเหมือนเทพก้มมองแมลงตัวเล็กตัวน้อย ลู่ฝานลุกขึ้นเดินมาข้างหน้าหัวเยี่ยนยื่นมือออกมาแล้วส่งปราณชี่เข้าไปในตัวหัวเยี่ยน พลังชี่ทั้งตัวหัวเยี่ยนพังทลายลงทันที ร่างกายชักกระตุกอย่างแรงความเจ็บปวดรุนแรงโจมตีทั่วร่างกายหัวเยี่ยน ลู่ฝานสัมผัสถึงจิตญาณที่สั่นสะเทือนและร่างกายที่พังทลายอย่างรวดเร็วของหัวเยี่ยน เพียงพริบตาเดียวหัวเยี่ยนเจ็บจนสลบไปแล้วก็เจ็บจนฟื้นขึ้นมาอีกเป็นอย่างนี้ติดต่อกันหลายครั้งหัวเยี่ยนเจ็บจนอยากฆ่าตัวตาย หลังจากนั้นลู่ฝานเก็บปราณชี่กลับมามองหัวเยี่ยนที่หมดแรงใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ยังไม่สลบคุณชายสามแห่งตระกูลหัว ฉันจำเป็นต้องบอกนายว่าบางครั้งความตายไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาแม้ฉันไม่ค่อยทรมานคนอื่นแต่ก็พอรู้วิธีการทรมานเพื่อสอบปากคำสองสามวิธีที่ง่ายและได้ผลทำให้คนแทบเอาหัวชนกำแพงตายเลยล่ะถ้านายอยากลองฉันจะสนองให้ฉันจะดูสิว่าคุณชายสามแห่งตระกูลหัวมีความกล้าขนาดไหน ระหว่างพูดลู่ฝานยกมือขึ้นอีกครั้ง จู่ๆหัวเยี่ยนสติแตกน้ำตาไหลพรากตัวสั่นงันงกอย่าอย่าฉันบอกแล้วบอกทุกอย่าง นายอย่าทรมานฉันอีกเลย ลู่ฝานพยักหน้าลุกขึ้นมานั่งแล้วพูดอย่างเฉยเมยว่าคำถามเมื่อกี้ นายรู้จักต้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซ่อมแซมสวรรค์ไหม หัวเยี่ยนพยักหน้าฉันรู้จักต้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซ่อมแซมสวรรค์เป็นหนึ่งในสามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศตันเซิงอยู่บนชั้นแปดของเจดีย์ยาประเทศตันเซิง ลู่ฝานพูดอย่างตกใจว่าชั้นแปดหรือใครเป็นคนดูแล หัวเยี่ยนพูดว่าว่ากันว่าห้าตระกูลใหญ่ผลัดกันส่งอริยปราชญ์ไปเฝ้า ลู่ฝานแอบกัดฟันถ้าเป็นแบบนี้ก็ยากแล้วสิ แต่เรื่องนี้พอคาดการได้ต้นวิญญาณศักดิ์ซ่อมแซมสวรรค์สำคัญขนาดนี้ถ้าไม่มีใครดูแลสิแปลก ลู่ฝานครุ่นคิดแล้วพูดว่าแล้วน้ำยางของต้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซ่อมแซมสวรรค์ล่ะ มีขายในประเทศตันเซิงไหม หัวเยี่ยนส่ายหน้าน้ำยางของต้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซ่อมแซมสวรรค์เป็นหนึ่งในสมบัติล้ำค่าของโลก คนที่ครอบครองได้มีแค่เจ้าบ้านของห้าตระกูลใหญ่กับประมุขของประเทศตันเซิงจะขายที่อื่นได้ยังไงล่ะ ลู่ฝานขมวดคิ้วพูดว่ามีแค่หกส่วนเองเหรอไม่มีส่วนอื่นแล้วเหรอ หัวเยี่ยนเงียบไม่พูดอะไร ลู่ฝานแผ่เสียงออกมาว่าบอกมา ถ้าพูดตกไปแค่คำเดียว ฉันจะให้นายได้ลิ้มรสความทรมานอีก หัวเยี่ยนสั่นไปทั้งตัวเขาพูดว่าได้ยินว่าตอนงานเทพโอสถครั้งก่อนประมุขเคยเอาน้ำยางออกมาสามหยดเป็นรางวัลให้แก่อันดับหนึ่งของงานเทพโอสถ ลู่ฝานตกใจเล็กน้อยงานเทพโอสถหรืองานเทพโอสถเปิดอีกทีตอนไหน หัวเยี่ยนตอบว่าอีกห้าปี ลู่ฝานแผดเสียงดังว่าอะไรนะอีกห้าปีแบบนั้นทุกอย่างก็สายไปแล้วน่าสิ ลู่ฝานเริ่มเดินไปเดินมาในห้องครุ่นคิดว่าควรทำยังไงหลิงเหยามองหัวเยี่ยนแล้วพูดว่านายบอกฉันมาว่าห้าตระกูลใหญ่คืออะไรแล้วก็สวรรค์เก้าชั้นอะไรนั่นด้วย หัวเยี่ยนพูดตัวสั่นงันงันกว่าห้าตระกูลใหญ่คือตระกูลจินทองมู่ไม้สุยน้ำฮวกไฟถู่ดินในประเทศตันเซิง แบ่งกันดูแลสวรรค์ทั้งห้าชั้นในบรรดานั้นสวรรค์ชั้นหนึ่งกว้างที่สุดแต่กลับขาดความอุดมสมบูรณ์ตระกูลหัวของเราเป็นคนรับผิดชอบดูแลจากนั้นคือสวรรค์ชั้นสองของตระกูลจินสวรรค์ชั้นสามของตระกูลละมู่สวรรค์ชั้นสี่ของตระกูลถูสวรรค์ชั้นห้าของตระกูลสุยสวรรค์ชั้นหกคือเมืองหลวงประเทศตันเซิงสวรรค์ชั้นเจ็ดคือโกดังยาส่วนตัวของประมุขประเทศตันเซิงสวรรค์ชั้นแปดคือที่เก็บของศักดิ์สิทธิ์สามอย่างว่ากันว่าสวรรค์ชั้นเก้าคือจุดที่ไปหุ้นตุ้นแต่ยังไม่เคยได้ยินว่ามีคนเคยเข้าไปหลิงเหยาพยักหน้าเข้าใจที่แท้สภาพทั่วไปของประเทศตันเซิงเป็นแบบนี้นี่เอง ลู่ฝานฟังอยู่ข้างๆหมายความว่าถ้าเขาอยากเข้าใกล้ต้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซ่อมแซมสวรรค์ต้องผ่านสวรรค์ชั้นสองสวรรค์ชั้นสาม คิดถึงตรงนี้ลู่ฝานก็รู้สึกปวดหัวแล้ว ถ้าทำทีละขั้นเขาต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเข้าใกล้ต้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซ่อมแซมสวรรค์ได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงน้ำยางเลย ลู่ฝานถามว่าจากสวรรค์ชั้นหนึ่งเข้าไปที่ชั้นสองยังไงเหรอ หัวเยี่ยนพูดว่าสวรรค์ชั้นหนึ่งมีจุดวาร์ปทั่วทุกที่สามารถเข้าไปที่สวรรค์ชั้นสองได้แค่มีป้ายคำสั่งของประเทศตันเซิง หรือไม่ก็ป้ายคำสั่งห้าธาตุที่ห้าตระกูลร่วมลงนามสามารถเข้าออกได้อย่างอิสระแต่อย่างมากเข้าได้ถึงแค่สวรรค์ชั้นหกเท่านั้นอยากเข้าไปในสวรรค์ชั้นเจ็ดและแปดจำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากฝ่าบาท ลู่ฝานรีบถามว่าแล้วนายมีป้ายคำสั่งอะไรสักอย่างในสองอย่างนี้ไหม หัวเยี่ยนส่ายหน้าไม่มีฉันไม่มีคุณสมบัติได้รับป้ายแบบนี้ ลู่ฝานแอบกัดฟันแล้วในตระกูลนาย ใครมีป้ายแบบนี้บ้าง หัวเยี่ยนพูดว่าเจ้าบ้านแล้วก็พวกผู้อาวุโสชุดขาวแต่ใกล้การประลองห้าปีของห้าตระกูลใหญ่แล้ว พี่ชายสองคนของฉันอาจมีป้ายห้าธาตุเพราะพวกเขาต้องไปสู้กับตระกูลอื่น ลู่ฝานขมวดคิ้วถามว่าการประลองห้าปีเหรือใช่การคัดเลือกของงานเทพโอสถหรือเปล่า หัวเยี่ยนตอบว่าไม่ใช่แค่การต่อสู้ภายในของห้าตระกูลใหญ่ประลองวิชายากับพวกวิชาคนที่ได้อันดับหนึ่งในการต่อสู้ภายในห้าตระกูลใหญ่ สามารถไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทที่สวรรค์ชั้นหกเมื่อปีก่อนสุยหมิงคงตระกูลสุยได้อันดับหนึ่ง เขาได้รับรางวัลให้ไปที่สวรรค์ชั้นแปดนั่งสมาธิใต้ต้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซ่อมแซมสวรรค์สิบวันทำความเข้าใจกฎแห่งสวรรค์ ลู่ฝานชะงักฝีเท้าลงแล้วพึมพำว่าสวรรค์ชั้นแปดเหรอ นั่งสมาธิใต้ต้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซ่อมแซมสวรรค์งั้นเหรอ ลู่ฝานหันมามองหน้าหลิงเหยาเห็นความตกตะลึงจากในตาของอีกฝ่าย นี่อาจเป็นโอกาสเดียวของพวกเขา ลู่ฝานเดินมาหน้าหัวเยี่ยนแล้วพูดเสียงดุว่านายพูดโกหกบ้างหรือเปล่า หัวเยี่ยนพูดเสียงสั่นไม่กล้าโกหกแม้แต่คำเดียว ลู่ฝานพูดว่าดีมากถ้านายโกหกฉันต้องสืบอย่างแน่นอน ถ้าฉันเป็นอะไรไป นายวางใจเถอะฉันจะทำลายทุกอย่างของนายก่อนให้นายรู้สึกถึงความเจ็บปวดไร้ที่สิ้นสุดแต่ไม่สามารถตายได้ทันที จากนั้นลิ้มรสความทรมานนับไม่ถ้วนบนโลกนี้สุดท้ายกลายเป็นกองเลือดเชื่อเถอะว่าฉันทำได้ หัวเยี่ยนน้ำตาไหลไม่หยุดลู่ฝานเหวี่ยงมือตบเขาจนสลบแล้วยัดเข้าไปในเข็มขัดอีกครั้ง หลิงเหยาเดินเข้ามาพูดว่าลู่ฝานดูเหมือนเราต้องเข้าไปในตระกูลหัวแล้วล่ะ ลู่ฝานพยักหน้าอย่างจริงจัง เวลาสามวันผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันนี้เป็นวันที่ลู่ฝานนัดซื้อขายกับเจ้าของร้าน ลู่ฝานกับหลิงเหยาตื่นจากการฝึกฝนตั้งแต่เช้าทั้งสองจัดแจงเสื้อผ้าแล้วเดินออกไปข้างนอก ลู่ฝานมองหลิงเหยาแล้วพูดว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราต้องหาวิธีเข้าไปในตระกูลหัว หลังจากนั้นต้องทำให้มีคุณสมบัติประลองกับตระกูลอื่น หลิงเหยาพูดว่าลู่ฝาน นายเข้าไปในตระกูลหัวไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่นายเคยคิดหรือเปล่า ถ้าเราโดนคนจับได้ เราจบสิ้นเลยนะ ลู่ฝานพูดว่านี่คือสิ่งที่ฉันกังวลที่สุดแต่วางแผนตามสถานการณ์ตรงหน้าทำได้แค่ดูไปทีละขั้นหลิงเหยาตั้งแต่วันนี้เธอใส่ผ้าปิดหน้าไว้เถอะ ส่วนฉันจะใช้วิชาปรับแต่งเล็กน้อยฉันรู้เคล็ดวิชาบูที่ชื่อว่าสรรพสิ่งไร้รูปร่างสามารถเปลี่ยนแปลงบุคลิกหน้าตาได้เล็กน้อยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรมาคิดดูแล้วคนที่เคยเห็นหน้าเราจริงๆมีแค่พวกหัวเทียนหรุ่ยเท่านั้น แต่พวกนั้นเป็นผู้ดูแลอยู่นอกอุโมงค์ข้ามมิติไม่ใช่เหรอหมายความว่าแค่พวกเขาไม่กลับมาก็ไม่มีใครจำเราได้หลิงเหยาส่ายหน้าพูดว่าไม่ใช่นายนับขาดไปสองคนลืมไปแล้วหรือว่านายไม่ได้ฆ่านักบูสองคนนั้น ลู่ฝานกัดฟันพูดว่าแย่แล้วหลิงเหยาพูดว่าเสียใจที่ไม่ได้ฆ่าพวกเขาเหรอ จู่ๆลู่ฝานหัวเราะแล้วพูดว่าฉันไม่เคยเสียใจกับเรื่องที่ลงมือทำไปแล้ว ลู่ฝานพูดพลางใช้เคล็ดวิชาบูสรรพสิ่งไร้รูปร่าง ปรับแต่งหน้าตาให้ตัวเองเล็กน้อย ทันใดนั้นเขาเหมือนกลายเป็นคนละคน เมื่อวิทยายุทธของเขาพัฒนาขึ้นความเข้าใจที่ลู่ฝานมีต่อสรรพสิ่งไร้รูปร่างก็ยิ่งลึกซึ้งขึ้น ตอนนี้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงหน้าตาตามความคิดตัวเองได้แล้ว แม้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก แต่เมื่อคนอื่นเห็นก็คิดว่าเป็นคนละคนแล้วหลิงเหยาอึ้งกับวิชาอัศจรรย์ของลู่ฝานเธอยื่นมือมาลูบจมูกลู่ฝานแล้วพูดว่าวิชานี้ไม่เลวเลยมีเวลาสอนฉันบ้างสิ ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าไม่มีปัญหาหลิงเหยาก็ใส่ผ้าปิดหน้าให้ตัวเองสองวันนี้ลู่ฝานตั้งใจซื้อเสื้อผ้าของประเทศตันเซิงให้เธอด้วย โดยส่วนใหญ่ประเทศนี้สวมชุดคลุมยาวของผู้ฝึกชี ชุดคลุมยาวที่ลู่ฝานซื้อให้หลิงเหยาแทบคลุมเธอเอาไว้อย่างมิดชิด ในเวลาเดียวกันลู่ฝานบอกให้ไอ้ก้าวเอาสัตว์อสูรสายลมให้หลิงเหยาช่วงเวลากับขันหลิงเหยาสามารถใช้สัตว์อสูรสายลมแซงทำเป็นผู้ฝึกชีได้ แต่ก่อนหน้านั้นหลิงเหยาห้ามปล่อยพลังปราณออกมา ผ้าบดบังใบหน้าชุดคลุมปกคลุมตัวเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วทั้งสองกลับไปยังเมืองเล็กๆนอกประตูเขาตระกูลหัวอีกครั้ง เดินไปร้านยาตันหัวอย่างรวดเร็วลู่ฝานเคลื่อนไหวมุกสองเม็ดในมือ ช่วงนี้กลายเป็นความเคยชินของเขาไปแล้ว ไม่นานลู่ฝานกับหลิงเหยามาถึงหน้าร้านยาตันหัวแต่เมื่อเข้ามาใกล้ลู่ฝานได้ยินเสียงเอะอะจากข้างใน ร้านยาขยะแบบนี้ยังมีหน้าเปิดอีกเหรือฉันว่านายรีบปิดร้านเร็วๆเถอะ ในเมื่อมียาทำไมถึงไม่ขายให้ฉันหรือนายคิดว่าคนตระกูลจินกลั่นแกล้งง่าย ไอ้อ้วนรีบเอายาออกมาคนอย่างคุณชายจินซื้อยาเพราะเห็นแก่หน้านายหรอกนะ ฉันให้หินวิญญาณโดยไม่ขาดแม้แต่ก้อนเดียว ถ้ายังไม่เอาออกมาระวังฉันจะถล่มร้านนาย เสียงตะโกนดังติดต่อกันดูเย่อหยิ่งและเกรี้ยวกราดมาก ลู่ฝานขมวดคิ้วเบาๆเหมือนเจ้าของร้านเจอปัญหาเข้าให้แล้ว อีกทั้งยังเป็นปัญหาที่มาจากคนตระกูลจินในห้าตระกูลใหญ่ด้วย ถ้าเป็นช่วงปกติลู่ฝานคงหันหลังเดินออกไปโดยไม่มองอย่างแน่นอน แต่วันนี้ลู่ฝานรู้สึกว่าเรื่องมันไม่ธรรมดา สมุนไพรที่คนพวกนี้พูดถึงใช่ยาต่อชีวิตกับดอกผกผันที่เขาต้องการหรือเปล่า